3 ตัวสดชื่นเหมือนเดิมเลยครับเมื่อคืนนะครับของผมนะครับที่ผมวางไว้ให้นะครับนะส่วนเมื่อคืนนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ของผมคนเดียวนะครับนะของคุณก๊อตของคุณต้นนะครับนะแล้วก็ของคุณหนวดนะครับเมื่อคืน รวมทั้งของพี่เกียร์ด้วยครับเมื่อคืนต้องบอกเลยว่าใครที่ตามพวกเรานะครับในครอบครัวนะครับนะต้องบอกเลยว่าขอแสดงความดีใจไว้ก่อนเลยครับหลายๆตัวเนี่ยที่ให้ไปนะครับช่วงการ3ชุด2ตัวเน้นอีกนะครับโหเมื่อคืนเนี่ยต้องบอกเลยว่าสดชื่นกันกระจายมากครับในครอบครัวของเรานะครับเดี๋ยวขึ้นหลักฐานให้ดูเลยครับนะส่วนใครนะครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆจากพวกเรานะครับและอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทางเข้านะครับอยู่หน้าโปรไฟล์เลยครับไม่แก่ที่ GUN 911 ได้เลยครับนะเข้ามาเป็นครอบครัวของเรานะครับต้องบอกเลยว่าเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะสำหรับวันนี้ครับแนวทางฟุตบอลเนี่ยที่ผมเตรียมมาให้เนี่ยก็จะเป็น3ตัวชัวร์จัดเหมือนเดิมเลยครับ3ตัวชัวร์จัดนะครับวันนี้ตัวแรกนะครับไปที่ด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลยครับเป็นด้านลิเวอร์พูลนะครับที่เปิดบ้านรับมือกับด้านเรอัลมาดริดนะครับสำหรับคู่นี้ถ้ามองจาก rate นะครับที่โต๊ะเปิดมาวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าที่แฮนดิแคปเนี่ยไหลลงมาที่ ปอปาตากลมเนี่ยเพราะว่าคู่นี้มีโอกาสออกได้ถึง3หน้าด้วยกันเลยครับนะต้องบอกเลยว่าคู่นี้ในช่วงหลังนะครับเจอกันทีไรเนี่ยเป็นด้านมาดริดนะครับที่เอาชนะด้านลิเวอร์พูลสัดส่วนมากครับเหมือนคล้ายๆบอลแพ้ทางด้วยครับแล้วช่วงนี้ครับต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยจะกระเตื้องมาชนะถึง2เกมติดด้วยกันนะครับด้วยนักเตะของพวกเขาเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยแล้วมีอาการเหนื่อยล้าเนี่ยในหลายๆตัววันนี้ครับแล้ววันนี้ลิเวอร์เองครับพวกเขาได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยครับผมมองว่ามาดริดนะครับบุกมาวันนี้ครับมีโอกาสที่จะยันเสมอหรือไม่ก็พลิกชนะด้านลิเวอร์พูลได้แน่นอนครับตัวนี้ให้มองที่ด้านเรอัลมาดริดนะครับส่วนคู่ต่อไปนะครับก็ไปที่ด้านแชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้เลยครับเป็นด้านมิลวอร์ดนะครับเปิดบ้านรับมือกับด้านเบอร์ลี่นะครับสำหรับคู่นี้ครับเจ้าบ้านนะครับมิลวอร์ดเองครับอยู่อันดับที่7นะครับผลงานช่วงหลังเนี่ยถือว่ากระเตื้องมาดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า5เกมที่ผ่านมาสะดุดแพ้แค่เกมเดียวครับชนะ2เสมอไป2เกมครับส่วนเบอร์ลี่นะครับต้องบอกเลยว่าผลงานนอกบ้านเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเบอร์ลี่นอกบ้านไว้วางใจไม่ได้นะครับแต่ผมมองว่าด้วยอันดับที่ดีกว่าแล้วแฮนดิแคปที่เปิดมาแบบนี้นะครับเบอร์ลี่เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากครับและคู่นี้เจอกันในช่วงหลังนะครับเจอกัน5รอบก็เป็นเบอร์ลี่เนี่ยเก็บชัยได้ถึง4แล้วเสมอกันไปรอบหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับอยากให้มองเนี่ยเบอร์ลี่เนี่ยเหมอไหนเหมอกันผมมองว่านอกบ้านเนี่ยเบอร์ลี่ไม่น่าแพ้นะผมมองว่าเบอร์ลี่วันนี้บุกไปนะ1ช่วงตัว1ลูกเนี่ยน่าจะมีนะครับให้มองที่ด้านเบอร์ลี่ได้เลยครับส่วนคู่ต่อไปนะครับโหยคู่นี้ผมชอบมากเลยครับน่าเป็นอังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับเบรกแฮมนะครับเปิดบ้านรับมือกับด้านสคันทอยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยว่าเจอกันช่วงหลังเนี่ยเรกแฮมนะครับกดสคันทอยูไนเต็ดเนี่ยขาดลอยตลอดเลยครับและช่วงหลังเนี่ยเรกแฮมบอลในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาด้วยนะครับแล้ววันนี้รวมถึงฟอร์มที่ดีกว่ารวมถึงขุมกำลังของผู้เล่นครับที่ดูโดดเด่นกว่าเห็นได้ชัดเลยครับผมมองว่าเรกแฮมวันนี้ครับในบ้านนะครับ2ลูกพอดีคำแน่นอนนะครับสวัส